สิบ อันดับรถไฟที่เร็วที่สุดในโลก เคยสงสัยกันไหมว่าการเดินทางด้วยความเร็วที่มากพอๆหรือน้อยกว่าเครื่องบินนิดหน่อยมันจะเป็นแบบไหนกัน เตรียมตัวให้พร้อมแล้วไปร่วมเดินทางไปกับเรา กับการจัดอันดับรถไฟที่มีความเร็วที่สุดในโลก สิ่งมหัศจรรย์ทางเทคโนโลยีเหล่านี้ได้กำหนดนิยามความเร็วและเทคโนโลยีสมัยใหม่ วิวัฒนาการของรถไฟความเร็วสูงได้เปลี่ยนโฉมหน้าของการขนส่งและการเดินทาง โดยนำเสนอทางเลือกอื่นนอกเหนือจากการบิน เพื่อช่วยส่งเสริมการเติบโตทางเศรษฐกิจ ลดเวลาเดินทาง และนำเสนอทางเลือกที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น มัดโนยินดีต้อนรับเข้าสู่การจัดอันดับ สิบ อันดับรถไฟที่เร็วที่สุดในโลกที่เปิดให้บริการอยู่ในปัจจุบันนี้ ไปรับชมกันได้เลย อันดับที่ สิบ เทรนิทาเลีย เฟรกเซียรอสซ่า หนึ่งพัน ประเทศอิตาลี หรือที่รู้จักกันในชื่อ Red Arrow เป็นรถไฟความเร็วสูงชั้นนำของอิตาลี มีชื่อเสียงในด้านการออกแบบที่ทันสมัย ใช้เทคโนโลยีขั้นสูง และมีความเร็วสูงด้วยความเร็ว สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ที่ สามร้อยแปดสิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ดำเนินการโดยเทรนิทาเลียของรัฐบาลอิตาลีและไอริโอ ซึ่งเป็นผู้ดำเนินการรถไฟความเร็วสูงเอกชนของสเปน ได้รับการพัฒนาร่วมกันเป็นการร่วมทุนระหว่างผู้ผลิตรางรถไฟของอิตาลี และกลุ่มบริษัทข้ามชาติ ใช้เดินทางเชื่อมต่อเมืองใหญ่ๆในประเทศอิตาลีเช่น มิลานไปยังโรมและเนเปิล รถไฟขบวนนี้เป็นสัญลักษณ์ของความมุ่งมั่นของอิตาลีในการปรับปรุงเครือข่ายรถไฟให้ทันสมัย และเป็นจุดเชื่อมโยงที่สำคัญระหว่างศูนย์กลางทางวัฒนธรรมและเศรษฐกิจ เพื่อยกระดับการเดินทางทั้งในประเทศอิตาลีและต่างประเทศ อันดับที่ เก้า โคเรล เค ที เอ็กซ์ ซานชอน ประเทศเกาหลีใต้ เป็นรถไฟความเร็วสูงในประเทศเกาหลีใต้ สร้างขึ้นโดยฮุนไดโรเทม ให้บริการโดยโคเรล ใช้ระบบเทคโนโลยีรถไฟเตเชเวของฝรั่งเศส เปิดให้บริการตั้งแต่เดือนมีนาคม สองพันสิบ ได้รับการออกแบบให้มีความเร็ว สามร้อยห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถวิ่งด้วยความเร็วสูงสุดที่ สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง เชื่อมต่อเมืองใหญ่ๆ เช่น โซล ปูซาน และกวางจู รถไฟโคเรล เค ที เอ็กซ์ ซานชอนเป็นที่รู้จักในด้านเทคโนโลยีขั้นสูง ความสะดวกสบาย และความตรงต่อเวลา รถไฟมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ทันสมัยครบครัน ทำให้เป็นตัวเลือกยอดนิยมสำหรับคนในเกาหลีใต้และนักท่องเที่ยว อันดับที่ แปด เรนเฟ่ เอ วี อี หนึ่งศูนย์สาม ประเทศสเปน หรือที่รู้จักกันในชื่อซีเมนเวราโรอี เป็นรถไฟความเร็วสูงที่ให้บริการโดยรัฐบาลสเปน รถไฟขบวนนี้เรียกอีกอย่างว่าซีรีส์ หนึ่งศูนย์สาม หรือ เอส หนึ่งศูนย์สาม ผลิตโดยซีเมน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของรถไฟตระกูลเวราโร รถไฟขบวนนี้มีความเร็ว สามร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถวิ่งด้วยความเร็วสูงสุดที่ สี่ร้อยสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เปิดให้บริการในปี สอ องพันเจ็ด โดยเชื่อมต่อเมืองใหญ่ๆ เช่น มาดริด บาร์เซโลนา กอร์โดบา เซบียา และขยายออกไปตามหัวเมืองใหญ่ทั่วประเทศสเปน รถไฟขบวนนี้ขึ้นชื่อในเรื่องความนุ่มนวลในการเดินทาง สิ่งอำนวยความสะดวกที่ทันสมัย และความตรงต่อเวลา การออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ และเทคโนโลยีขั้นสูงทำให้รถไฟขบวนนี้มีชื่อเสียงในฐานะรถไฟที่เร็วที่สุด และดีที่สุดขบวนหนึ่งในยุโรป ซึ่งแสดงถึงความมุ่งมั่นของสเปนในการพัฒนาระบบขนส่งทางรางที่ล้ำสมัยมากขึ้นไปอีกขั้น อันดับที่ เจ็ด โอ เอ็น ซี เอฟ อันบอเรก ประเทศโมร็อกโก รถไฟความเร็วสูงสายแรกของโมร็อกโกถือเป็นก้าวสำคัญด้านการขนส่งทางรางในทวีปแอฟริกา เปิดตัวในปี สองพันสิบแปด โดยเชื่อมต่อเมืองแทนเจียกับคาซาบลังกา ดำเนินการโดย โอ เอ็น ซี เอฟ ซึ่งเป็นผู้ให้บริการรถไฟแห่งชาติของโมร็อกโก ช่วยลดเวลาเดินทางจากเกือบ ห้า ชั่วโมงเหลือเพียง สอง ชั่วโมงเศษ ด้วยความเร็ว สามร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถวิ่งด้วยความเร็วสูงสุดได้ที่ สามร้อยห้าสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเร็วกว่ารถไฟที่เร็วที่สุดในแอฟริกาถึง สอง เท่า เส้นทางรถไฟความเร็วสูงนี้ไม่เพียงแต่ช่วยส่งเสริมการเดินทางภายในประเทศโมร็อกโกประเทศเดียวเท่านั้น แต่ยังทำให้โมร็อกโกเป็นผู้นำด้านการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่ทันสมัยในทวีปแอฟริกาอีกด้วย ใช้เงินลงทุนกว่า เจ็ดหมื่น ล้านบาท ส่งเสริมการเติบโตทางเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวด้วยการเชื่อมโยงเมืองใหญ่ๆด้วยความรวดเร็วและมีประสิทธิภาพสูง อันดับที่ หก เจ อาร์ ชินคันเซ็น ประเทศญี่ปุ่น รถไฟชินคันเซ็น หรือที่เรียกอีกอย่างว่ารถไฟหัวกระสุน คือรถไฟความเร็วสูงที่เป็นสัญลักษณ์ของประเทศญี่ปุ่น ซึ่งมีชื่อเสียงในด้านความเร็ว ความปลอดภัย และความตรงต่อเวลา เปิดตัวครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ พร้อมกับรถไฟชินคันเซ็นโทไกโด ซึ่งถือเป็นการปฏิวัติการเดินทางในญี่ปุ่น โดยเชื่อมโยงเมืองใหญ่ๆ เช่น โตเกียว โอซาก้า และเกียวโต ด้วยความเร็วสูงสุด สามร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความเร็วสูงสุดที่เคยทำได้คือ สี่ร้อยสี่สิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง แม้รถไฟขบวนนี้จะมีชื่อเสียงด้านการเป็นระบบรถไฟความเร็วสูง แต่ที่น่าแปลกใจคือ รถไฟขบวนนี้ไม่ได้ติดอันดับ ห้า อันดับแรกด้วยซ้ำ ญี่ปุ่นเป็นประเทศแรกที่พัฒนาเครือข่ายรถไฟความเร็วสูงโดยเฉพาะ ซึ่งมีความยาวกว่า ห้าร้อยสิบห้า กิโลเมตร ปัจจุบันเครือข่ายระบบรถไฟของญี่ปุ่นครอบคลุมเกือบ สามพัน กิโลเมตร รถไฟชินคันเซ็นได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความสามารถทางเทคโนโลยีของญี่ปุ่น และเป็นองค์ประกอบสำคัญของโครงสร้างพื้นฐานด้านการขนส่ง และเป็นแรงบันดาลใจให้เกิดการพัฒนาระบบรถไฟความเร็วสูงทั่วโลก อันดับที่ ห้า เอส ซี เอ็น ซี เอฟ เตเชเว ประเทศฝรั่งเศส รถไฟ ที จี วี หรือทรานก็องวิเต เตเชเว เป็นรถไฟความเร็วสูงสายแรกของยุโรปที่วิ่งในฝรั่งเศส และทำลายสถิติความเร็วสูงสุดมาแล้วหลายครั้งนับตั้งแต่เริ่มก่อตั้ง ผลิตโดยอันสตอม และดำเนินการโดยผู้ให้บริการสัญชาติฝรั่งเศส เอส เอ็น ซี เอฟ โดยเปิดให้บริการหลายขบวนต่อวันเช่นรถไฟรุ่นเตเชเวดูเพรก เรซู พี โอ เอส และยูโรดูเพรก เอส ซี เอ็น ซี เอฟ จะวิ่งด้วยความเร็ว สามร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถวิ่งด้วยความเร็วสูงสุดได้ที่ ห้า ร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงตามหัวเมืองใหญ่ทั่วประเทศฝรั่งเศส เครือข่ายรถไฟเตเชเวได้ขยายออกไปนอกประเทศฝรั่งเศสอีกด้วย โดยเชื่อมต่อโดยตรงกับอิตาลี สเปน เบลเยียม ลักเซมเบิร์ก เยอรมนี สวิตเซอร์แลนด์ สหราชอาณาจักร และเนเธอร์แลนด์ อันดับที่ สี่ Deutsche Bahn ไอ ซี อี สาม ประเทศเยอรมนี Deutsche Bahn ไอ ซี อี สาม หรือ Intercity Express สาม คือรถไฟความเร็วสูงของเยอรมนีที่ผลิตโดยซีเมนส์และบอมบาเดีย ดำเนินการโดย Deutsche Bahn ร่วมกับ เอ็น เอส ผู้ดำเนินการรถไฟเนเธอร์แลนด์ รถไฟ ไอ ซี อี สาม วิ่งด้วยความเร็ว สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถวิ่งด้วยความเร็วสูงสุดได้ที่ สามร้อยหกสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง เชื่อมต่อเมืองใหญ่ๆของเยอรมนีและจุดหมายปลายทางระหว่างประเทศเช่น ปารีสในประเทศฝรั่งเศส บรัสเซลส์ในประเทศเบลเยียม และอัมสเตอร์ดัมในประเทศเนเธอร์แลนด์ ทำให้เป็นเส้นทางสำคัญของเครือข่ายรถไฟของยุโรป รถไฟ ไอ ซี อี ขึ้นชื่อในด้านการออกแบบที่ทันสมัยและสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับผู้โดยสารที่ครบครัน มอบประสบการณ์การเดินทางระดับพรีเมียม รถไฟ ไอ ซี อี แสดงให้เห็นถึงความเป็นเลิศด้านวิศวกรรมของเยอรมนี และมีบทบาทสำคัญในการลดเวลาการเดินทาง และสามารถเชื่อมต่อกับเครือข่ายรถไฟทั่วทวีปยุโรปอีกด้วย อันดับที่ สาม ซี อาร์ ฟู่ซิง ประเทศจีน หรือที่รู้จักกันในชื่อฟู่ซิงฮาว เป็นรถไฟความเร็วสูงล้ำสมัยของจีน แสดงถึงความก้าวหน้าครั้งสำคัญในเทคโนโลยีรถไฟของประเทศจีน รถไฟฟู่ซิงพัฒนาโดยบริษัทการรถไฟแห่งประเทศจีน โมเดลฟู่ซิงเป็นโมเดลรถไฟความเร็วสูงรุ่นแรกที่ผลิตในประเทศจีนแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยไม่มีเทคโนโลยีหรือชิ้นส่วนจากผู้ผลิตภายนอกประเทศเลย โดยมีความเร็ว สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถวิ่งด้วยความเร็วสูงสุดได้ที่ สี่ร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ให้บริการบนเส้นทางหลักในจีนเช่น สายปักกิ่งเซี่ยงไฮ้ โดยใช้เวลาไม่ถึง ห้า ชั่วโมง ซึ่งช่วยลดเวลาการเดินทางได้อย่างมาก สามารถบรรทุกผู้โดยสารได้มากกว่า ห้าร้อย คน ออกแบบอย่างล้ำสมัยและหรูหรา มีการให้บริการด้านความสะดวกสบายของผู้โดยสารที่ครบครัน และระบบความปลอดภัยขั้นสูง ซี อาร์ ฟู่ซิง เป็นสัญลักษณ์สำคัญในเครือข่ายรถไฟความเร็วสูงที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยแสดงให้เห็นถึงความสามารถทางวิศวกรรมของประเทศจีน และความมุ่งมั่นในนวัตกรรมรถไฟความเร็วสูง อันดับที่ สอง ซี อาร์ Harmony ประเทศจีน หรือที่รู้จักในชื่อแฮกซี่เฮาเป็นคำที่ใช้เรียกรถไฟความเร็วสูง อี เอ็ม ยู รถไฟความเร็วสูงซีรีส์ ซี อาร์ เอช เป็นหนึ่งในรถไฟความเร็วสูงรุ่นแรกๆของจีน ซึ่งพัฒนาขึ้นโดยเป็นส่วนหนึ่งของความพยายามของประเทศจีนในการปรับปรุง และขยายโครงสร้างพื้นฐานทางรถไฟให้ทันสมัย รถไฟ ซี อาร์ Harmony ให้บริการด้วยความเร็ว สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถวิ่งด้วยความเร็วสูงสุดได้ที่ สี่ร้อยแปดสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง ให้บริการเชื่อมต่อเมืองใหญ่ๆทั่วประเทศจีน ซึ่งช่วยลดเวลาการเดินทางได้อย่างมาก และเพิ่มประสิทธิภาพของระบบขนส่งของประเทศจีนอีกด้วย รถไฟขบวนนี้ให้ความสำคัญกับความสะดวกสบาย และความปลอดภัยของผู้โดยสารเป็นหลัก โดยมีที่นั่งกว้างขวาง ระบบควบคุมและระบบความปลอดภัยขั้นสูง อันดับที่หนึ่งได้แก่เซี่ยงไฮ้แม็กเลฟ ประเทศจีน หรือที่รู้จักกันในชื่อเซี่ยงไฮ้ทรานราปิด เปิดให้บริการตั้งแต่ปี สองพันสี่ รถไฟเซี่ยงไฮ้แม็กเลฟไม่ใช่รถไฟความเร็วสูงแบบธรรมดา แต่เป็นรถไฟความเร็วสูงที่ใช้แรงแม่เหล็กไฟฟ้าเพื่อลอยตัวเหนือรางรถไฟด้วยความเร็วสูงแบบแม่เหล็กลอยตัว เพื่อช่วยลดแรงเสียดทาน และทำให้การเดินทางราบรื่นนุ่มนวลและรวดเร็ว โดยที่มีบริษัทเซี่ยงไฮ้แม็กเลฟทรานสปอร์ตดีเวล็อปเมนต์เป็นเจ้าของ และดำเนินการโดยเซี่ยงไฮ้แม็กเลฟ บริษัทซีเมนต์และทิสเซ่นกรุ๊ปบริษัทข้ามชาติของเยอรมนี ร่วมกันสร้างรถไฟรุ่นนี้ รถไฟขบวนนี้เป็นรถไฟแบบแม็กเลฟเชิงพาณิชย์ขบวนแรกของโลกที่เปิดให้บริการในปัจจุบัน รถไฟขบวนนี้เชื่อมต่อสนามบินนานาชาติผู่ตงเซี่ยงไฮ้กับชานเมือง โดยวิ่งระยะทาง สามสิบ กิโลเมตรภายในเวลาเพียง เจ็ดถึงแปด นาที ด้วยความเร็ว สี่ร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถวิ่งด้วยความเร็วสูงสุดได้ที่ ห้าร้อยหนึ่ง กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถไฟเซี่ยงไฮ้แม็กเลฟจึงเป็นรถไฟเชิงพาณิชย์ที่เร็วที่สุดในโลกในตอนนี้ รถไฟเซี่ยงไฮ้แม็กเลฟเป็นตัวแทนสัญลักษณ์แห่งความมุ่งมั่นของจีนในการพัฒนาเทคโนโลยีการขนส่งที่ล้ำสมัย และยังคงเป็นจุดดึงดูดที่สำคัญสำหรับทั้งคนในประเทศจีน และนักท่องเที่ยวที่อยากสัมผัสกับรถไฟที่มีความเร็วสูงสุดของโลกในตอนนี้ และนี่ไงคือ สิบ อันดับรถไฟที่เร็วที่สุดในโลกในปัจจุบันนี้ รถไฟความเร็วสูงแต่ละขบวนต่างก็ท้าทายขีดจำกัดของความเร็วและนวัตกรรมสมัยใหม่ เพื่อนๆอยากนั่งขบวนไหนมากที่สุด บอกเราได้ในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย หรือเพื่อนๆคนไหนเคยไปนั่งมาแล้ว มาแชร์ประสบการณ์และความประทับใจให้ฟังกันหน่อยนะคะ และสุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อรับชมคลิปจัดอันดับในหัวข้อต่อไป ขอบคุณที่รับชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ